พอแล้วเลิกแล้วไม่เอาแล้วขอโอกาสพวกเราเถอะ เฮ้ย ผมว่านี่คงเป็นสิ่งที่ Playground Games ต้องการจะสื่อผ่านการอัปเดตฟีเจอร์ต่างมากมายเพื่อซื้อใจผู้เล่นนั่นแหละครับย้อนกลับไปนะวันที่เกม Fable ออกตัวอย่างภาคใหม่ให้เราได้ชม ผมเชื่อว่าแฟนเกมทุกคนก็คงคิดเหมือนกันนั่นแหละครับว่านี่คือตัวละครที่เราจะได้เล่นเหรอเพราะตัวอย่างแรกๆของ Fable นำเสนอตัวละครหญิงที่หน้าตาชวนสมจริงไปนิดนึงนะ <laughs> จนตัวผมและหลายคนเข้าใจผิดคิดว่าเกมภาคใหม่ของ Fable เป็นเกมแบบ fix ตัวละคร ก็คุณดูมานำเสนอดิ คือเกมพวกนี้ส่วนใหญ่เลยนะ มันควรจะชูระบบสร้างตัวละครปะถ้ามันมีจริงๆแต่แรกอะ แต่ Fable ได้เลือกนำเสนอตัวเกม เหมือนเกมอย่าง The Witcher ที่บอกเราชัดเจนว่าเราต้องเล่นตัวละครนี้เป็นตัวละครหลักนะ แถมเผื่อพวกคุณลืม ผู้หญิงที่เราเห็นใน trailer สแกนจากหน้าคนจริงๆนะ โดยต้นแบบของนางคือลิลลี่นิโคลนักแสดงชาวอังกฤษที่รู้จักดีในบทเอลลี่ จากซีรีส์เรื่อง Lockwood ของ Netflix เนี่ยคุณดูอะ เราจะไม่คิดได้ไงว่านี่เป็นเกมแบบ fix ตัวละคร แต่ว่าก็ว่าเถอะ สมมุตินะอันนี้สมมุติ คือตอนแรกที่เราด่าทีมงาน Playground เพราะมันจงใจปรับหน้าตาตัวละครให้ขี้เหร่กว่าต้นฉบับ แต่ถ้ามันบอกฟีเจอร์ปรับแต่งตัวละครนี่มาแต่แรก งั้นแสดงว่า มึงลงทุนไปจ้างนักแสดงมา mocap หน้า เพื่อสร้างตัวละครที่ขี้เหร่กว่าตัวจริง ในเกมที่มีฟีเจอร์สร้างตัวละครแต่แรกอะนะ โอ้โห สุดยอด genius มาก ถ้าผมเป็นคนออกเงินนะ คงต้องเรียกคนต้นคิดมานั่งคุยกันสักหน่อยแล้วล่ะ เอาเป็นว่าผมไม่เชื่อแล้วกันครับ ว่ามันมีระบบสร้างตัวละครมาแต่แรก คิดว่ามันน่าปรับมาที่หลังมากกว่า ส่วนใครจะคิดยังไง ก็มาคุยกันได้ที่คอมเมนต์ได้ครับ เอาเถอะ จริงๆแล้วเกม Fable ที่เราเป็นห่วงจริงๆ นอกจากประวัติเรื่องที่เจ้าของชอบมาโมแล้ว ก็เป็นเรื่องที่หน้าตาตัวละครที่อาจจะเชื่อมโยงไปกับเนื้อเรื่องนี่แหละครับ จะสำหรับใครที่ไม่เคยเล่น Fable มาก่อน ผมค่อนข้างอยากให้คุณให้โอกาสเกมนี้อยู่เหมือนกันนะ ในกรณีถ้าตัวละครมันสามารถสร้างนั่นเองได้ เพราะถ้ากรณีที่เราสามารถสร้างตัวละครเองได้แปลว่าเนื้อเรื่องมันจะไม่ fix กับเพศของตัวละครที่เราเล่นแต่จะโฟกัสไปที่การกระทำของผู้เล่นซะมากกว่า ก็นะ เอาจริงๆ ก็อยากพูดแบบนั้นได้เต็มปากอยู่เหมือนกัน ถ้าไม่ติดว่าเราเคยเจอ Dragon Age Veilguard มาก่อนนะ เอาตรงๆ หลายอย่างของ Fable ก็ชวนนึกถึง Veilguard มากพอสมควรเลย แม้ผมจะบอกว่าการที่เกมเปิดโอกาสให้เราสร้างตัวละครเองได้ จะเหมือนเป็นการบอกในๆว่า ตัวเกมไม่ได้โฟกัสที่เพศ แต่ยังมองไปที่การกระทำของผู้เล่นมากกว่า แต่ Dragon Age Veilguard ก็ได้สอนเราไปแล้วว่าถ้าแม่งจะ woke ต่อให้เราสร้างตัวละครเองได้ มันก็จับเรา woke ได้อยู่ดี <laughs> ประกอบกับที่ trailer ช่วงแรกๆจงใจนำเสนอไปในทิศทางนั้นด้วย ในสองเนื้อเรื่องก็เป็นอะไรที่น่าห่วงมากๆเลยล่ะครับ แต่แน่นอนในเมื่อผมแนะนำให้คุณลองดูก่อน นั่นแสดงว่ามันต้องมีอะไรบางอย่างแน่นอนครับ มาพูดถึงสองเนื้อเรื่องที่ถูกนำเสนอใน trailer กันดีกว่าครับ แน่นอนว่าเกม RPG แบบนี้ สิ่งที่เราห่วงจริงๆ หลักๆ ก็มีแค่ 3 อย่างนั่นแหละครับ นั่นคือเนื้อเรื่อง โลกของเกม และ gameplay เอาจริงๆเรื่องหน้าตานี่ ก็นับเป็นเรื่องรองได้เลยนะครับ แม้แต่สำหรับผมก็ตามเถอะ ย้อนกลับไปในช่วง 2023 ถึง 2025 Fable ได้มีการออกตัวอย่างที่เล่าในด้านเนื้อเรื่องมาอยู่มากพอสมควร บางอันก็ชวนสงสัย บางอันก็ถูกตั้งคำถามครับ จากการ trailer ในช่วงปี 2023-2024 ทีมงานมักใช้ตัวเอกหญิงดำเนินเรื่องทำให้หลายคนมีการตั้งข้อสังเกตว่าทำไมเนื้อเรื่องต้องโฟกัสไปที่ฮีโร่หญิง ที่หน้าตาธรรมดา แต่เก่งเกินตัว และไม่มีการนำเสนอฮีโร่ชายที่ดูพึ่งพาได้เลยในสื่อโปรโมททำให้ถูกมองว่าเป็นการผลักดันเฟมินิสต์แบบสุดโต่งบทสนทนาใน trailer หลายตัวก็มีความจิกกัดเสียดสี และมีความเป็นสมัยใหม่สูง แทนที่จะเน้นสมจริงตามยุคอัลเบียน ซึ่งตรงนี้ผมว่าหลายคนก็คงจะหน่ายกับบทเขียนประเภทที่ต้องมีตัวละครฉลาดแกมโกงมาพูดจาถากถางขนบธรรมเนียมเดิมๆซึ่งก็ถูกโยงว่าเป็นรสนิยมการเขียนแบบ Sweet Baby Inc หรือกลุ่มนักเขียนยุคใหม่ ที่พยายามใส่ทัศนคติทางการเมือง หรือสังคมปัจจุบันลงไปในโลกแฟนตาซี จนเสียบรรยากาศแบบคลาสสิก ซึ่งตรงนี้ผมว่าแฟนมาเวลที่เจอหนังหรือซีรีส์ยุคใหม่เข้าไป น่าจะโดนจนเอียงแล้วล่ะครับประกอบช่วงที่เกมนี้คลอดออกมา ก็เป็นช่วงที่ woke เฟื่องฟูพอดี เพราะงั้นการที่มันเลือกนำเสนอแบบนั้นด้วย trailer แบบนั้น ก็ต้องยอมรับแหละครับว่าจะโดน bias บ้างก็คงไม่แปลก แต่คำถามคือมัน woke จริงไหมหรือเราแค่กลัวกันไปเองเหมือนที่เขาแซวกันเมื่อปีก่อนว่าเป็นอาการหลอน woke แฟนเกมดั้งเดิมของ Fable หลายคนที่ผมพอจะหาอ่านใน Reddit ได้ พวกเขาก็ออกมาบอกว่าสิ่งที่เห็นใน trailer จริงๆแล้วมันคือ DNA ของ Fable มาตั้งแต่ปี 2004 แล้วนะ เกมนี้เราแต่งงานเพศเดียวกันได้ ตั้งแต่ภาคแรกในปี 2004 ให้ตัวละครชายใส่ชุดผู้หญิงเดินไปมาได้ หรือมีลูกกับใครก็ได้ ซึ่งในยุคนั้น woke ยังไม่ถือกำเนิดขึ้นมาแน่นอนครับ และตั้งแต่ภาค1ถึง3เกม Fable ก็ไม่เคยนำเสนอฮีโร่ในฐานะผู้สูงศักดิ์แต่พวกรับจ้างทำงานแลกเงิน หรือคนดังที่ทำตัวไร้สาระอยู่แล้ว การที่ trailer ภาคใหม่เอาฮีโร่มาล้อเลียนก็ถือว่าตรงตามต้นฉบับอยู่เหมือนกันนะ อีกอย่างในภาคเก่าๆ ถ้าเราเล่นเป็นคนชั่ว หน้าตาเราจะน่าเกลียด มีแมลงวันตอม หรือถ้าเล่นเป็นสายบู๊ผู้หญิงก็จะมีกล้ามใหญ่โตขึ้น เกมนี้เลยไม่ได้เน้นขายความสวยงามแบบพิมพ์นิยมมาตั้งแต่ไหนแต่ไรอยู่แล้ว นั่นเองก็เลยทำให้เราต้องลังเลพอสมควรเหมือนกันว่า มันจะไปในทางไหนกันนะ จะว่าจิกกัดไหมก็ใช่ แต่มันก็เป็นการจิกกัดจากการกระทำจิกที่วีรกรรม แต่ก็อย่างที่บอกแหละครับ ก็มึงเลือกทำหน้าตาปกออกมาแบบนั้นน่ะ ไม่คิดได้ไงอะโอเคครับ ในแง่ของเนื้อเรื่องเราก็พูดกันไปแล้วมาดูระบบใหม่ที่เกมนี้นำเสนอเราเพิ่มเติมกันดีกว่าครับ ระบบอสังหาริมทรัพย์และการบุกรุกบ้านซึ่งเป็นหนึ่งในฟีเจอร์คอยกันมามากที่สุด เพราะมันคือหัวใจหลักที่ทำให้คุณ สามารถดื่มด่ำกับโลกของอัลเบียนได้มากขึ้น ในขณะที่เกม RPG ส่วนใหญ่ให้คุณได้เป็นแค่ผู้เช่า หรือเจ้าของบ้านไม่กี่หลัง แต่Playground ก็ได้นำจิตวิญญาณจากภาค Fable 2 ก็มาปัดฝุ่นใหม่ด้วยคอนเซปต์ที่ว่า ถ้าคุณเห็นอาคารตรงนั้น คุณสามารถเป็นเจ้าของมันได้ ใน Fable ภาคนี้ ระบบอสังหาริมทรัพย์ไม่ได้เป็นเพียงแค่ส่วนเสริม แต่มันคือ core gameplay ที่ส่งผลต่อสถานะทางสังคมของคุณด้วยตั้งแต่แผงลอยในตลาด กระท่อมในป่าลึก ร้านขายอาวุธ ไปถึงคฤหาสน์หรูในเมืองหลวง เกมโปรการที่คุณสามารถซื้อได้หมดหากมีเงินมากพอ แถมการซื้อบ้านก็ไม่ใช่แค่ซื้อแล้วจบ คุณสามารถเปลี่ยนเฟอร์นิเจอร์ อัปเกรดความหรูหราเพื่อเพิ่มมูลค่าของทรัพย์สิน และค่า attractive ซึ่งจะส่งผลให้ NPC อยากมาเช่าบ้านคุณมากขึ้นและยอมจ่ายค่าเช่าที่แพงขึ้นนั่นเอง และการที่สามารถปล่อยให้ NPC มาเช่าได้นั้น ก็ทำให้ระบบ Rent and Income ในภาคนี้ถูกยกระดับมากขึ้นโดยระบบความสัมพันธ์ หากคุณตั้งค่าเช่าในระดับต่ำ ชาวบ้านจะรักคุณ ค่าความดีจะพุ่งสูงขึ้น เมืองจะดูสะอาดตาและปลอดภัย NPC จะทักทายคุณด้วยรอยยิ้ม แต่หากคุณหน้าเลือดแต่ค่าเช่าแพงมากๆ ในช่วงแรกก็จะไม่ได้เงินไว แต่ต้องแลกกับค่าความเลวที่เพิ่มขึ้นตาม เมืองจะเริ่มเสื่อมโทรมร้านค้าจะเปลี่ยนเป็นบ้านราคาถูก หรือไม่ก็กลายเป็นแหล่งซ่องสุมอาชญากรไปเลย และ NPC บางคนก็จะเดินด่าทอ หรือถ่มน้ำลายไล่หลังคุณด้วย สิ่งที่น่าทึ่งที่สุดของระบบนี้ในภาคนี้ก็คือ The Living Population ที่จะตอบสนองต่อการครอบครองที่ดินของผู้เล่น หากคุณซื้อร้านค้าทั้งหมดในเมืองหนึ่งและตั้งราคาแพง เมืองนั้นก็จะเริ่มร้างผู้คน ในทางกลับกัน หากคุณเป็นเจ้าของกิจการที่ดี เมืองก็จะขยายตัว มี NPC ใหม่ๆย้ายเข้ามา และ quest ใหม่ๆ ก็จะปลดล็อก จากการที่คุณเป็นผู้สนับสนุนหลักของเมืองนั้น แต่ถ้าเกิดการตกแต่งบ้านและการเจรจามันยากเกินไป ขอต้อนรับสู่ทางเลือกที่ 2 นั่นคือ raid บ้านคนอื่นเอาเลย ทีมงานมีการเผยว่าพวกเขาออกแบบให้โลกสามารถเข้าถึงได้ทุกที่ทุกมุม นั่นรวมถึงบ้านช่องคนอื่นด้วย แต่ระบบการเข้าไปปล้นบ้านคนอื่น ก็ถูกปรับให้ละเอียดมากขึ้น การสะเดาะเคราะห์ไม่ใช่การกดปุ่มให้ตรงจังหวะ แต่ภาคนี้จะใช้ระบบฟิสิกส์ที่ละเอียดขึ้น หากทำเสียงดังเกินไป NPC ที่นอนอยู่ก็อาจตื่นขึ้นมาพร้อมตะโกนเรียกยามไปด้วย ภายในบ้านแต่ละหลังจะมีของ rare ที่ไม่มีขายในตลาด การบุกรุกเข้าไปขโมยของหรือจดหมายลับของ NPC คือวิธีหนึ่งในการหาข้อมูลผู้ใช้แบล็กเมล์และนำไปขายในตลาดมืดได้ แต่หากคุณถูกจับได้ขณะบุกรุกไม่ใช่แค่ต้องสู้กับยามเท่านั้น แต่ค่า reputation ในเมืองนั้นก็จะติดลบทันที ร้านค้าอาจไม่ยอมขายของให้คุณ หรือ NPC ในบ้านหลังนั้นก็อาจจะกลัวคุณไปตลอดเลยก็ได้ ซึ่งส่งผลต่อ quest และเนื้อเรื่องไปอย่างมาก ซึ่งถ้าดูเท่านี้ก็เป็นอะไรที่น่าสนใจพอสมควรเลยครับ เพราะสามารถนำเอาระบบของภาคเก่ามานำเสนอ และยกระดับขึ้นด้วย engine ใหม่ เพียงแต่ระบบที่ใหญ่และดีเกินไป ก็มักจะนำมาซึ่งคำถามเช่นกัน นั่นคือมันทำได้จริงอย่างที่ว่าหรือเปล่า หลายคนคงเคยได้ยินตำนานเกี่ยวกับเกม Fable มาบ้างเหมือนกัน ที่ตัวเกมขึ้นชื่อเรื่องการออกมาโม้ก่อน แต่พอเกมออกจริงกลับทำไม่ได้อย่างว่า ส่วนต้นตอของตำนานนี้ก็เริ่มจากคุณปีเตอร์ มอริเนกผู้สร้างเกม Fable ภาค 1 ถึงภาค 3 เขาเป็นอัจฉริยะในการออกแบบเกม แต่ก็เป็นนักโม้ระดับโลกด้วยเช่นกัน ตั้งแต่ที่เขาเคยโม้ในภาคแรกว่า ถ้าคุณทำลูกโอ๊กตกพื้น และปล่อยเวลาไปหลายปี คุณจะกลับมาและเห็นมันโตขึ้นเป็นต้นโอ๊กต้นใหญ่ได้จริง สรุปคือในเกมไม่มีครับ ไม่มีจริงๆ เพราะมีผู้เล่นหลายคนลองเข้าไปทำแล้ว สุดท้ายก็ทำไม่ได้ และอย่างเรื่องที่เขาบอกว่า ถ้าคุณโดนฟันตรงไหน รอยแผลเป็นจะอยู่ตรงนั้นไปตลอดชีวิต และ NPC ก็จะทักถึงแผลนั้นด้วย สรุปคือมันมีรอยแผลเป็นจริงครับ แต่เป็นแบบสุ่มและ NPC ก็แทบไม่สนใจมันเลย และตัวโลกที่สามารถเปลี่ยนไปตามการตัดสินใจได้ซึ่งเขาเคยโม้ว่าแต่คุณฆ่าพ่อค้าคนหนึ่ง ลูกของพ่อค้าคนนั้นก็จะโตมาเป็นโจรเพื่อล้างแค้น สรุปคือระบบเกมมันก็ไม่ได้ลึกถึงขั้นนั้นนะ นั่นเองก็ทำให้ใครหลายคนห่วงมากๆเลยว่าไอ้ฟีเจอร์แต่ละอย่างที่ออกมาโม้เนี่ยมันทำได้จริงๆใช่ไหม แต่บางคนก็ออกมาบอกเหมือนกันว่าเฮ้ยเกมภาคเนี่ยมันเปลี่ยนทีมพัฒนาแล้วนะ ทีมพัฒนามันไม่ใช่ชุดเดียวกับ Lionhead Studio แล้ว แต่มันเป็น Playground Games ที่ทำ Forza Horizon ซึ่งมีผลงานตรงปกมาตลอด และขึ้นชื่อเรื่องการจัดการโปรเจกต์ที่ยอดเยี่ยมต่างหากล่ะ โดยทีมงานชุดนี้พวกเขาก็เลือกความจริงมากกว่าการนั่งบรรยายสรรพคุณลอยๆ และกล้าประกาศชัดเจนว่าจะไม่มีระบบไหนบ้าง ใน trailer ล่าสุดโปโชว์ระบบ The Living Population และตัวระบบอสังหาริมทรัพย์แบบชัดเจน ซึ่งเป็นฟีเจอร์ที่จับต้องได้มากกว่าด้วย ถึงจะไม่รู้ของจริงจะลึกได้เท่าที่โม้หรือเปล่านะ และจากประสบการณ์การทำเกม Forza ที่ขึ้นชื่อเรื่องฉากแล้ว Fable ก็ได้รับคำชมมากมายจากสื่อต่างๆ ในแง่ของงานภาพเช่นกัน แต่ก็นั่นแหละครับ งานภาพมันก็สวยตามเทคโนโลยี แต่อีกสิ่งที่ผมห่วงเกมนี้ก็เหมือนกับที่ผมห่วง Dragon Age Veilguard มันคือส่วน gameplay นั่นแหละครับ หรือถ้าเน้นมันคือส่วนระบบการต่อสู้ เนื่องด้วยภาคนี้ทีมที่ทำก็อย่างที่บอกครับ คือทีมจากที่ทำเกมแข่งรถ ซึ่งสิ่งที่น่าห่วงก็คือพวกเขาจะสามารถทำเกมแอคชั่นได้สนุกหรือเปล่านั่นเองครับ โดยสนุกของผมมันก็หมายถึงการไต่ระดับความยากของเกม ช่วงต้น กลาง ท้าย ให้มันยังคงสนุกอยู่ในทุกระดับ เพราะก็ต้องไม่ลืมครับว่า Dragon Age Veilguard ก็โดนวิจารณ์เรื่อง gameplay มาหนักอยู่ ในด้านที่ว่าพอเล่นไปเรื่อยๆแล้วน่าเบื่อนั่นแหละครับ คลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้แล้วล่ะครับ ระบบสร้างตัวละครของ Fable นี้ ผมไม่รู้หรอกนะ ว่าเพิ่ง add มาที่หลังหรือมีแต่แรกแล้ว แต่ขออย่างเดียวเลยอย่าทำเหมือนระบบสร้างตัวละครของ Dragon Age Veilguard ก็พอแล้ว ส่วนด้านอื่นๆไม่ว่าจะเป็นเนื้อเรื่อง gameplay คงต้องไปลุ้นกันเลยล่ะครับ แต่ก่อนนะถือว่าทางทีมงานก็พยายามนำเสนอเอาใจแฟนเกมจริงๆสักที อย่างที่บอกไปครับ เวลาทำเกมให้ทำเกมให้กับคนเล่นเกมก็พอแล้ว ไม่ใช่ทำเกมให้ใครที่ไหนไม่รู้ดู โอเคแล้วครับ ถ้าทุกท่านฟังมาถึงตรงนี้ ผมเองก็ขอบคุณทุกๆคนมากครับ นี่ก็ไม่รู้เหมือนกันเนี่ยว่าปี 2026 ยังต้องมาพูดเรื่องพวกนี้อีก เอาตรงในความคิดผม ผมนึกว่าปี 2026 เกมเดียวที่ผมจะพูดถึงเรื่องพวกนี้ น่าจะมีแค่ Intergalactic นั่นแหละครับ แต่ก็นั่นแหละ ของพวกนี้มันมีมาเรื่อยๆ อีกอย่าง Fable มันก็เกิดมานานแล้วล่ะ ตัวเกมจริงก็ใกล้วางจำหน่ายแล้วประมาณปลายปีนี้ ก็สำหรับใครที่เป็นแฟนเกม Fable ลองดูครับ ผมเองขอดูระบบต่างๆก่อนค่อยตัดสินใจว่าจะซื้อหรือเปล่า อีกอย่างไม่รู้ว่าโน้ตบุ๊กไหวด้วยหรือเปล่า ฉากมันก็สวยจริงนั่นแหละและน่าจะกินเครื่องพอสมควร ก็โอเคณตอนนี้ก็คงต้องได้เวลาจากกันไปแล้วครับ ขอขอบคุณทุกๆคนที่แวะมาดูคลิปนี้และดูมาถึงตรงนี้ด้วยนะครับ และเช่นเคยครับ กับผู้สนับสนุนใจดีของเรา ขอบคุณที่อยู่เป็นครอบครัว GG Gamer ตลอดมานะครับ เอาละครับ วันนี้ผมเองก็คงต้องขอตัวลาไปก่อน ไปแล้ว สวัสดีครับ